ผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะ เราจะยังอยู่กันที่สตูล เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากจะอธิบายให้ผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งว่าการจะเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกได้นั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องผ่านเกณฑ์ในการประเมินในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ แต่ว่าจังหวัดสตูลประเทศไทยสามารถทำได้ค่ะ อุทยานธรณีโลกสตูลจะมีความโดดเด่นทางธรณีอย่างไร เรามีรายละเอียดให้ติดตามกันค่ะ
อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกคือหนึ่งในโปรแกรมหลักของยูเนสโกที่เน้นการให้คนได้เรียนรู้ทรัพยากรทางธรณีในท้องถิ่นของตนเอง โดยหนึ่งในข้อกำหนดของการจะเป็นอุทยานธรณีโลกได้นั้น พื้นที่ที่ถูกกำหนดขอบเขตจะต้องมีแหล่งมรดกธรณีที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติ ผ่านงานวิจัยที่ตีพิมพ์ และเป็นที่ยอมรับของนักวิชาการทางด้านธรณีวิทยาจากทั่วโลก โดยอุทยานธรณีโลกสตูลได้ผ่านเกณฑ์การประเมินความสำคัญในระดับนานาชาติ เป็นพื้นที่ที่มีฟอสซิลกำกับมหายุคพาลีโอโซอิก ที่มียุคย่อยครบทั้ง หก ยุค ซึ่งเป็นจุดที่อ้างอิงทางวิชาการได้ครบถ้วน และนอกจากนี้ยังพบหลักฐานสำคัญถึงการเชื่อมต่อระหว่างยุคที่ชัดเจนรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อย่างในพื้นที่ของเขาน้อยอำเภอละงู เป็นช่วงรอยต่อของปลายยุคอโดวิเชียน ที่เจอซากดึกดำบรรพ์ไทโลไบต์ และยุคของไซลูเรียนตอนต้น ที่พบเจอซากดึกดำบรรพ์แกปโตไลต์
อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกตัวสตูลเนี่ยนะครับที่ได้มา การสมัครเข้าไปเนี่ยมันการ ต้องมีความสำคัญโดดเด่นระดับนานาชาตินะครับทางด้านธรณีวิทยา ภาษาอังกฤษก็คือ international significance ทางด้านของ geology ก็คือไอตัวธรณีวิทยาเนี่ยจะต้องมีนัยยะความสำคัญ ระดับโลกที่อยู่ที่สตูล ของสตูลเนี่ยตอนสมัครก็จะเสนอว่าเป็นเรื่องของ ความหลากหลายของซากดึกดำบรรพ์ที่พบในมหายุคพาลีโอโซอิก อายุตั้งแต่ ห้าร้อย ล้านปีนะครับลงมา ในช่วงนี้ก็มีความสำคัญที่เราพบซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล ในทุกชั้นหินที่ของพาลีโอโซอิกเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ เป็น ตัวสำคัญของโลกที่ต้องเก็บรักษาเอาไว้ อยู่ในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูล
อุทยานธรณีโลกสตูลยังคงพัฒนาคุณค่าความสำคัญของพื้นที่ผ่านงานวิจัยอย่างต่อเนื่องในทุกมิติ เพื่อใช้พัฒนาวิถีชีวิตผู้คนในพื้นที่ จากแนวทางของอุทยานธรณีโลก ที่มุ่งเน้นให้คนได้เรียนรู้ และเข้าใจทรัพยากรของตนเอง และเกิดการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ บนพื้นฐานของงานวิจัย ที่สามารถนำมาใช้ได้จริงกับคนในพื้นที่ เพื่อเตรียมรองรับการประเมินซ้ำทุกๆ สี่ ปีได้ในอนาคตโดยอุทยานธรณีโลกสตูลยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาท้องถิ่นตามนโยบายมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนสืบไป